สยบดราม่ากามินปกป้องแน็กชาลี ฟาดแฟนฉัน ฉันด่าได้คนเดียว กลายเป็นดราม่าร้อนแรงในโลกโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับคู่รักสายฮาอารมณ์ดี อย่างแน็กชาลีกับกามิน หลังจากฝ่ายชายได้นำน้องงูสุดที่รักมาอวดหวานใจ แต่อาจจะโชว์ให้เห็นในระยะประชิดตัวเกินไปทำให้สาวกามินตกใจวิ่งหนีกระเจิง แต่ทว่างานนี้ก็ได้จุดชนวนให้กับแฟนคลับบางส่วนรู้สึกไม่พอใจ ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์แน็กอย่างหนักถึงพฤติกรรมดังกล่าว ว่าทำแบบนี้อันตรายเกินไป เพราะก่อนหน้านี้แน็กเองก็เคยโดนงูกัดมาแล้ว ล่าสุดกามินในไลฟ์ได้เคลียร์ประเด็นดราม่าทั้งหมด โดยยืนยันว่าเธอนั้นแค่ตกใจเท่านั้น เพราะที่เกาหลีไม่ได้เจองูง่ายๆเหมือนเมืองไทย ซึ่งแน็กบอกว่าไม่มีพิษก็สบายใจ นอกจากนี้กามินก็ได้เผยอีกว่าไม่อยากให้แฟนคลับแบ่งแยก เพราะแฟนคลับของเธอก็เหมือนกับแฟนคลับของแน็กชาลี อีกทั้งยังลั่นชัดเจนด้วยว่า อย่าด่าแฟนฉัน แฟนฉันฉันด่าได้คนเดียว
잠깐만. 아니, 아니, 왜 이렇게 어둡지? 오케이. 오케이. Hi everyone. สวัสดีค่ะทุกคน Hi ทุกคน สวัสดีค่ะ Hi. นี่ come in ready, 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 ready. Come in ready, go. โตโต Hi everyone. Hi ป๊อปคอน Hi everyone. Come in lens.
ฉัน
นี่
เป็นปลายสุดท้ายของ Snake.
어, 아, 나, 응, 하지 마. 찰리 첩스넥. 노통말로 hi. Hi. 가민, 가민 메이크업 ready. 가민, ทุกคน Work finish ทุกคน Work finish. Hi ทุกคน ค่ะ <laughs> 호그 hi. 응.
กามิน very like snake กามิน very ชอบ snake I like I like the now we don't have drama yeah yesterday very very like you
Last yeah,
แต่เข้าได้เลยเตียเข้ามาเลย
yesterday, yesterday, who drama made?
โอ้โห you แฟนคลับอ่ะ
Oh, my fan club?
โอ้โห your fan club you you ask anybody เลย hate Charlie because snake อ่ะ you tell anybody เลย you snake you and me take snake come คูบอลเย่
My my family don't hate you.
เออ ไม่เป็นไร ส บาย
Don't hate you, จริงๆ
เออ hate Charlie ก็สบายสบาย
Don't hate you.
next time อ่ะ ชาลีอ่ะ
My family, my family very kind.
นี่ yes next next
สวัสดีค่ะ
next time อ่ะ ชาลีอ่ะ just snake อ่ะ here เออ very good เลย อืม บอกเขาไปเด็ บอกเขาไป you you tell anybody เดี๋ยวว่า you and me อ่ะ go home fire yeah and take snake
อะ ไร sorry
take snake เอ่อคูบอล อืม อ่ะเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ you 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 are you are you are buy a bond
เอ อ เออ
and take take
เออ
and come coupon.
เออ and you and me and snake snake อ่ะ back car you yeah
Yes,
เออ
my back, my back, but
ก็มาด้วยกันอ่ะ ช่วยกันแบกงูมาเนี่ย เฮ้ยแต่พูดดราม่า อืม เดี๋ยวผมจะเอางูอ่ะมันคล้องคอแล้วให้กัดที่ตรงแขน snake อังอยู่ very good เลย
가민, 가민, 어, 뭐지? 지연님, 이거 한 번만 해석해주면 안 돼요? 저, 저 가민, 저는 뱀을 무서워하는 게 아니라 징그러워해요. 그리고 찰, 찰리는 뱀을, 뭐지, 좋아하니까 저는 그냥 귀엽고 좋아하려고 노력하는데 어제는 그냥 갑자기 모른 상태에서 뱀이, 뱀이 같이 있어서 놀랬던 거지 그런 걸로 혹시 뭐 저, 저의 찰리 를 뭐, 뭐 혹시 욕, 아, 뭐지, 드라마, 저, 저의 찰리로 인해서 욕하시는, 아, 욕하시는, 아니, 그러니까 뭐라고 하시는 분들, 드라마 만드시는 분들, 뭐지, 하지 말아달라고 해주시고, 그리고 제, 찰리는 저만 욕할 수 있으니까.
เข้าใจไหมพี่
<laughs> 찰리, 차, 저, 저만의, 어, 제 남자친구 뭐라고 하지 마세요, 여러분. 그리고, 뭐지, 귀엽게 봐주세요, 여러분.
จริงๆก็คือกามินไม่ได้กลัวงูนะคะแต่แค่แบบอยากแหย่งแบบหยิ่ยๆหน่อยแต่ว่าทีเนี้ยคือเมื่อวานที่ไปอ่ะคือไม่รู้
เออ
เข้าใจ
มาก่อนว่าจะต้องไปเจองูเขาก็เลยตกใจ
อ่า
แล้วก็ง่ายๆเลยก็คืออย่าว่าพี่แน็กนะคะทุกคนอย่าว่าเพราะว่าเอ่อพี่แน็กเนี่ยกามินว่าได้คนเดียวค่ะเขาเป็น
ว่ามาเหอะชอบ เออ
가민
แฟนแฟนของกามินนะคะกามินจัดการได้คนเดียวค่ะ
가 민 가 민 사디카 가민 드라마 don't worry but 찰리 worry 찡찡 찰리 드라마 worry you 찡
เพราะฉะนั้น
No don't worry นั่น very ชอบเลย
but but
เนี่ยเดี๋ยววัน
but but
next time เนี่ยชาลีจะเอางูมา คล้องคอโคเดเซนะ
but I think I think 찰리 찰리 don't worry but 그, 기분이 유쾌하진 않을 거예요. 그러니까 어 근데 저는 그런 드라마에 상관없고 드라마가 있는지도 모르거든요. <laughs> 그러니까 여러분들 뭐지 저희 좀만 귀엽게 봐주세요.
อยากให้ทุกคนแบบว่าเอ็นดูทั้งคู่หน่อยนะคะแล้วก็แบบกามินเขาก็พยายามจะชอบงูแบบเพราะพี่แน็กชอบงูด้วย
Thank you everyone.
ไม่ต้องต้องบอกก่อนว่าคือคือบ้านที่เขาอยู่อ่ะไอ้ที่เวลาอยู่อ่ะมันก็มีงูอยู่แล้ว
리나 hi.
มันก็มีงูจริง ๆ อยู่แล้ว ซึ่งเขาก็เห็นกันมานานอยู่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าคนที่แบบไม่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 รู้อะไรเงี้ยคือบ้านผมมันมีงูแม่งต้องเอางูไปไว้ไหนวะมันก็อยู่แค่ว่าผมไม่ได้เอางูมาออกกล้องเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ย
그 리고 그리고 차, 이거는 찰리한테 하는 말인데 찰리 막 어, 너의 팬클럽 이렇게 하지만 저의 팬클럽이 찰리의 팬클럽이고 우리는 팬이 이렇게 분열되지 않으니까 그렇게 생각 안 해줬으면 좋겠다고 한 번만.
แล้วก็แบบว่าไม่อยากให้แบบแบ่งแยกแฟนค่ะเพราะว่าแฟนคลับของกามินก็เหมือนแฟนคลับของพี่แน็กด้วย
ตีกันเลยผมชอบตีกันไปเลยเออ
찰리 는 싸우라고
เออ
เขา
가민 너, 가민 찡찡
ตีไปเลย
ทุกคน
เออชัดเจนว่าคนที่เนี่ยบ้านผมอ่ะมันมีงูอยู่แล้วเขาก็เห็นกันอยู่แล้วรู้กันมานานแล้วว่ามีงูตั้งนานแล้ว นั่นแหละเออชาลีเนี่ย next time เนี่ยชาลีจะเอางูอ่ะเฮียเออกูดไป
กามิน die
เออตายเลยกูดกูดได้เลย อืม
ทุกคน
นี่ last night we ก็ meet งู again mini งู yeah
อืมอืมอืม
in road very good เลยชาลีวันอยากอยากเลี้ยงงูภาษาเกาหลีพูดไงนะ
อืมอืมอืม
뱀 키우고 싶다.
ไอ้งูตัวเล็กเมื่อวานอ่ะไอ้งูตัวเล็กเมื่อคืนอ่ะ
어 제 본 그 작은 뱀 키우고 싶다.
เออน่ารักป่ะ
아, 저 어저께 그 나와 서
นี่เมื่อคืนงูเนี่ยมันโชว์อย่างเงี้ย yesterday last night you งูเงี้ย you งูงู one fighting you you remember ป่ะงู one fighting งูเงี้ย remember ป่ะ
아, 저는 뱀에 대해 서 잘 몰라요.
เออ
근데 잘 알더라고요. 그래서 독이 있는 뱀인지 아닌지 한국에는 그렇게 뱀을 보는 일이 쉬운 일이 아니니까 근데 여기는 그냥 막 다니잖아요. 어저께 뱀이 나온 거예요. 저는 막 무서워서 혹시 독 있는 그 뱀 있을까봐 이렇게 쭉 주면은 진짜 죽을 수도 있거든요. 한국에는 독 있는 뱀이 물려서 죽은 사례들이 많다 보니까 산 타다가 그래서 저는 무서웠거든요. 근데 찰리는 뱀에 대해서 잘 아니까 이 뱀은 해치지 않는 뱀이라고 얘기를 해주더라고요.
เพราะว่าเหมือนพี่แน็กก็จะรู้เรื่องเกี่ยวกับงูเยอะรู้ดีว่าแบบงูตัวนี้มีพิษหรือว่าไม่มีพิษไหมแต่ว่าที่เกาหลีเขาจะไม่ค่อยได้เจองูง่ายเหมือนบ้านเราเพราะบ้านเราแบบเจอง่ายกว่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ เมื่อวานเล่าก่อนสนุกสนุกสนุก
แล้วก็แบบว่าเหมือนที่เกาหลีเขาจะมีข่าวว่าแบบคนไปเดินเขาโดนงูกัดตายบ่อย
งูกัด แล้วโดนงูกัดแล้วแล้วมองเท่งอะไรเงี้ยเออ
แล้วเขาก็เลยกลัวอะไรเงี้ยแต่แบบเมื่อวานเจอแล้วแบบเห็นพี่แน็กบอกว่ามันไม่มีพิษก็เลยแบบสบายใจ่ขึ้น
เออ ใช คือคืออยากให้แบบว่าพอแบบเราได้เจองูหลายๆแบบนะเราแบบคืองูบางตัวนะมันมันจะโชว์เหมือนเหมือนเหมือนโชว์จะดุอย่างเงี้ยจริงๆมันคือเหมือนเมื่อวานงูที่เราเจอตอนกลางคืนคืองูก้นขบ
가민 need color color.
You and me last night อะ help help งูนะ help snake because cat that one kill cat one kill snake last night เมื่อคืนเจองูแมวกำลังจะฆ่าแมวมันเล่นไงผมก็ออกไปก็เจอ
음,
ไอเราก็ชอบเล่นกับงูอยู่แล้วเราก็จับขึ้นมาเลยงูมันก็โชว์มันมันจะใช้หางมันอะตั้งเหมือนหัวนี่ก็ถามว่าหัวมันอยู่ไหนถามจริงๆเมื่อไหร่ถามไปเลย
어제 그 꼬리 그 뱀이 꼬리를 세웠다고 하는데 그게 꼬리인지 머리 인 지 모 르겠어 요.
음. 얼굴인 지 모 르겠 어 요. 그래서 어디가 얼굴이냐고 제가 자꾸. <laughs>
อธิบายให้เขาฟังงูเมื่อคืนอ่ะเขาเรียกว่างูก้นขบในประเทศไทยหัวมันอ่ะอยู่อีก
잽, thank you.
ฝั่งนึงแต่ที่ตั้งเหมือนแผ่แม่เบี้ยนั่นอ่ะคือหางมันมันตกใจแมวมันกลัวแมวมันเลยตั้งหางมันขึ้นแต่มันเหมือนหัวคนไม่รู้จักเลยเลยนึกว่าเป็น
ขอบคุณค่ะ 잽.
예,약간
งูมีพิษ
어떤 종이라고 보시면 꼰 곱
ก้นขบก้นขบเนมก้นขบ
꼰 곱이 라고 하 는 종인데
음,
꼬리를 약간 무서울 때 꼬리를 세워서 약간 위협을 하는 스타일이라고 보
Ah, you have
음,
시 면 돼 요.
video เนี่ย
we have a video?
Yes, you, you last last night you you shooting you take video.
아, 그, but, but I, I don't know. 어, 저장이 됐는지 안 됐는지 모르겠어요. 제가 하다가 징그러워서 해버려가지 고.
แต่ไม่แน่ใจว่า save ไหมค่ะเพราะว่าถ่ายถ่ายอยู่แล้วก็แบบกลัวมันใหญ่เยงเยอะๆก็เลยแบบเลิกถ่ายไป
เออไม่ไงก็คือคือเขาถ่าย you อ่ะ you ชาลีฮะชาลี play with snake and เขาถ่ายวิดีโอผมก็โยนงูใส่เขาไง ก็เหมือนแบบที่แบบ
아,
you check and Charlie
어제 구경 하고 계시다가 찰 리 가 배,
아, 자꾸 놀 려요. 아니, 찰리가, 찰리는,
ด่าไม่เลยเฮ้ยเออชอบ
찰 리가 장 난기가 많으니 까 자꾸 그, 그 뭐지?
เออ
놀려요. 그러니까 그 노, 자꾸 재밌어 하나 봐요. 제 반응이. 왜 그런지 모르겠는데 자꾸 저 놀리는 거예요.
พี่แน็กแบบเป็นคนขี้แกล้งอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบ reaction เขาหรือเปล่าก็เลยแบบชอบแกล้งบ่อยๆ 반응을 좋아해서 계속
เออ เออ
변 태 냐 고 요.
괴 롭 한 데
ต้อง
เขาถามว่าโรคจิตหรือเปล่า
ไม่ต้องบอกว่าแกล้งกันนี้ตลอดเล่นอ่ะสนุกดีอ่ะก็คือเมื่อวานได้ได้ช่วยแมวก็เอ้ยได้ช่วยงูก็บอกเขาว่าเนี่ยเป็นงูมันไม่ได้มีพิษทุกตัวในประเทศไทยอะชาลีแบบว่าแบบว่าชอบชอบเรียนรู้เรื่องงูก็บอกเขาไปแล้วเมื่อวานเขาเลยแบบสบายใจเพราะตอนแรกเขานึกว่ามันแผ่อย่างนี้แล้วมันคืองูพิษแต่ผมบอกว่าไม่ใช่นะมันคือหางของงูหัวหัวกับหางมันจะสลับกันงูก้นขบอะครับเวลามันมันโดนแมวจะฆ่าหรือมันตกใจมันจะยกหางชูเหมือนชูแม่เบี้ยอย่างเงี้ยแต่จริงๆหัวมันอะอยู่อีกฝั่งนึงคนก็
พี่แน็กไปเจอที่ไหนมา
หน้าบ้านเนี่ยแหละพี่เออบางทีก็ในห้องเนี่ยแหละครับอืมก็ขนาดช่างมัน
어제 만난 뱀에 대해서 얘기하고 있어요.
งู เอออืม
음,음,음, 음.
เนี่ยเนี่ย
가민, 가민 메이크업 스타트 can?
อ่าโอเควันนี้แต่งไม่ต้องสวยมากนะพี่
자, 저, 저 메이크업 하는 거,그 뭐지?
อืม
사- 하다가 종료, 종료하겠다고 말씀해 주세요.